หรือล่องน้ำน้ำเงินขับธิดากระดิ่งทองคำปิวละอองลงมาพี่เมืองน้องฝากลำน้ำเสในขวางกันเที่ยวนี้เอาละเว้ยคำปิวละอองลมทะยานอวกาศหรือธิดากระดิ่งทองยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูก
เอาเลยยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกว่าไผ่เป็นไผ่เดียวนี่คู่กี้สูสีกันเลยต่างกันระบาดต่อกันไปต่างคนต่างผายต่างคนต่างไม่ยอมเอาละวะเอาละโว้ยว่ายังไงคู่กี้สูสีกันมาร่องน้ำแดงธิดากระดิ่งทองธิดากระดิ่งทองผายบนผายเบียดผายเจ็ดเป็นสีขับเปียวไปรับเงินผากระโดดโชกขึ้นมาเอาแล้วจ้าใครจะเป็นปูเป็นจ้าไอ้บ้าเอ็มเพอคู่กี้สูสีกันแล้วจ้า
คู่กี้สูสีกันโว้ยเอาแล้วเว้ยใครจะเป็นผู้บัญชาใครเป็นผู้ว่าใครพี่นายอำเภอพี่ดากระดิ่งทองพี่ดากระดิ่งทองร่องน้ำแดงเจอกันไปเจอเจอคำปิวลงลงลงน้ำเรื่องขนาดนี้เอาเลยเว้ยผู้ตลกเอาสนามกันเข้ามาโอ้โหผู้ปลาลงไปปลาหมอข้างน้ำก็ต้องหลบหลบลี้ลี้นี่นี่นี่เอาเลยเว้ยจะหลีกหนีคนไรใจได้ด้วยเอาเลยเว้ยนี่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 ร่องน้ำเงินร่องน้ำน้ำคำปิวลงลงหนีละเว้ย
หนีละเว้ยคำปิวเริ่มหนีแล้วเว้ยนายไทยปักใส่เสื้อขาวๆเนี่ยนี่กำลังพากนักพากมันไปอยู่ตรงนั้นนะยังไงวะเอาละเว้ยแล้วก็ธิดากระดิ่งทองมาลำมาไก่
มารำมาก่อยไหลเรือ ไหลเรือ หัว เขา ชัย
แม่ มันเป็นได้ถ่ายดิ พอมันผ่าเครื่องเก่งนะ
เอาละครับสำหรับเรือคู่นี้นะครับที่ผ่านสายตาท่านผู้ชม นะครับเรือที่ชนะครับเป็นเรือในร่องน้ำน้ำเงินครับนามว่า คำปลิวละอองลม เรือชนะคือเรือคำปลิวละอองลมครับพี่น้อง
เหลืออยู่สามเที่ยว ครับพี่น้องรวมนะครับกินน้ำเรือขึ้นไปเรื่อยเด้อ เที่ยวนี้คำพึ่งพบกับเทพสิริทอง
ต่อด้วย พญา เพชรพัทรนาคราช กับสาวสวยเมืองวาริน และคู่สุดท้ายในวันนี้ เจ้าแม่ตะเคียนแก้ว หวนมาพบกับ คำปิวละอองลม เอาละครับเรือ ในวันนี้นะครับเหลืออีกสามเที่ยวสุดท้าย นะครับขอให้ท่านผู้ชมผู้เชียร์ นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ ได้ร่วมกันนะครับในการ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมชมร่วมเชียร์หรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ